ข้อมูลในโรงงานของคุณพร้อมใช้จริง หรือกระจัดกระจาย ทุกครั้งที่ต้องการข้อมูลต้องเสียเวลาหา แก้ไข และเชื่อมต่อเอง เครื่องจักรแต่ละแบรนด์ใช้ระบบคนละแบบทำให้เชื่อมต่อข้อมูลกันไม่ได้ โรงงานของคุณเสียเวลาทุกวัน เพราะข้อมูลไม่พร้อมใช้ แต่ถ้าคุณมี OPC Server ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป OPC Server คือโครงสร้างข้อมูลพื้นฐานที่ช่วยให้ทุกระบบเชื่อมต่อกันได้ในที่เดียว ลดต้นทุน ลดงานซ้ำซ้อน เพิ่ม productivity ดึงข้อมูลจากเครื่องจักรได้อัตโนมัติ รองรับทุกแบรนด์ ไม่ต้องเขียนโค้ดเพิ่ม รองรับ AI IoT ระบบ Automation ทำให้โรงงานพร้อมสู่ Smart Factory อย่าปล่อยให้ข้อมูลโรงงานของคุณเป็นภาระ ติดตั้ง OPC Server วันนี้ โครงสร้างข้อมูลที่พร้อมใช้งานเหมือนระบบไฟฟ้าในโรงงาน เชื่อมต่อระบบ SCADA MES ERP IoT AI Carbon Credit ได้อย่างครบวงจร รองรับการขยายในอนาคต ไม่ต้องเสียเวลาต่อระบบใหม่ ติดต่อเราได้ตอนนี้ OPC Server โรงงานที่พร้อมใช้ข้อมูลเพื่อก้าวสู่ Smart Factory